คอกนี่ เจ็ดพันแปดพันเลยพี่น้องนี่นี่คอกนี่ นี่พี่น้อง นี่
นี่เจ็ดพันห้า
นี่เจ็ดพันห้านี่พี่น้อง นี่ ตัวแดงๆเก้าพันห้านี่ราคานี่ก็ราคาต่อเอาพี่น้องคุยกันเอานี่อย่างสียาวๆสีขมิ้น นี่ นี่ พี่น้องนี่เห็นบ่ กล้องนั้นเลยพี่ท่านเลย
มันมีเจ็ดพันกว่านะคะเจ็ดพันแปดพัน
คอนคอนนั้นคือกันบ่ราคาคล้ายๆกัน พี่น้อง เนี่ย สองคอกเลยพี่น้องคอกนี่ก็มี ราคาเดียวกันเลยเจ็ดแปดพันพี่น้อง ก็มาสี่ตัวแล้วคุยกันว่าพี่น้องราคาบ่เกินนี่เนี่ย บ่เกินเก้าพันเลยพี่น้องเด้อนี่ ไม่เกินเก้าพันราคา นี่ แดงๆก็มีเด้อพี่น้องเด้อแดงๆก็มี